สวัสดีครับ วันนี้มาท่องนะครับผมเซตแรกถึงเซต3นะครับ Behavior ท่าทีทัศนคติดี Attitude ความดึงดูด Appear Attribute คุณลักษณะความมีทักษะ Ability Flexibility ความสะดวกและง่าย ความเคยชินนิสัย Habit ไม่มีหัวคิด Focus การมองและดู Look สวยดีที่สุด Goodness Identity อักษรพิเศษ Loyalty ความซื่อสัตย์ Conduct การจัดการ Character ลักษณะนิสัย Qualification ขีดจำกัด ปัญญาฉลาด Sense เซต2นะครับ Brash ความกล้า ความศรัทธา Faith Interest ความสนใจ Interest ความสนใจ Intention เจตจำนง ความทะนง Pride Delight ความยินดี Curiosity ความอยากรู้อยากเห็น ความจำเป็น Necessitation Pity เสียดาย Shame ความอาย Fame รุ่มร้อน คิดไว้ก่อน Expression เศร้าโศกอาลัย Keep Flame Frustration Fit Fit พอดี Fury โกรธจัด ความอึดอัด Embarrassment เซต3นะครับ Authority อำนาจสิ่งการร่วมมือกัน Qualification Representation การเป็นตัวแทน การวางแผน Plan Plan Planning Public Hearing ประชาพิพากษ์ ฝ่ายค้าน Constitution รัฐธรรมนูญ Constitution เกื้อหนุน Assist Politics การเมือง พรรคการเมือง Political Party Democracy ประชาธิปไตย นโยบาย Manifesto การโต้ตอบ Debate Cabinet คณะรัฐมนตรี Economy เศรษฐกิจการทุจริต Corruption ครับ